พลิกชีวิตด้วยบุญกฐิน ตอน เถ้าแก่วัยกระเตาะ ภาค 2
ถามผมว่าทำไมผมถึงทำ ทำไมถึงเชื่อมั่นว่าทำแล้วไม่หมดไม่อดไม่จนจริงๆ ผมก็อยากจะบอกทุกคนให้ทราบว่า ผมลองมาแล้ว
ท่านเคยได้ยินคำว่ารวยแบบพุทธกาลบ้างหรือไม่ หากไม่เคยได้ยิน เรื่องราวของชายหนุ่มท่านนี้ที่เพิ่งจะข้ามผ่านวัยรุ่นมาเพียงไม่กี่ปี แต่กลายเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังหนุ่ม จะมาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟัง คุณอาชวิน ชวาลารัตน์ หรือน้องแบงค์ยืนยันหนักแน่นว่า หากอยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เราจะคิดจะทำอย่างคนธรรมดาไม่ได้ ต้องทำแบบเหนือธรรมดา แล้วคุณจะได้ชีวิตที่มากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆครั้ง
หลังจากที่ทำบุญไปแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1M นะครับหมดบัญชีเลยก็ ไม่นานครับ ความอัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้นหลังจากประมาณนั้นประมาณ1เดือนนะครับก็ยอดขายก็พุ่งขึ้นแบบถล่มทลายนะครับเรียกว่าเกิน 50% ของที่ขายได้เลยนะครับ ก็สามารถทำให้เงินในบัญชีเนี่ย1ล้านบาทที่ถวายไปเนี่ย กำไรที่ได้มากลับคืนมาภายใน3เดือนเลย นะครับก็ เรียกว่าอัศจรรย์มากทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเรียกว่าเจริญงอกงามขึ้นอย่างอัศจรรย์เลยแบบเราตั้งตัวไม่ทันเลยดีกว่านะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่า อย่างประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยที่ซื้ออาหารเสริมของเราไปทานแล้วก็ให้เพื่อนทานด้วยเนี่ยก็ เพื่อนเขาเนี่ยกลับชอบของเราแล้วก็เห็นช่องทางในการทำธุรกิจต้องการที่จะซื้อของเราเนี่ยยกล็อตเลยเพื่อไปทำการตลาดของเขาเอง ก็ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยครับตกลงซื้อกันเนี่ยเดือนละประมาณ10ล้านบาท และณวันนี้ที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยกำลังดีลงานกันอีกจะซื้อเพิ่มอีกเดือนละประมาณ10ล้านนะครับก็เรียกว่า อัศจรรย์ทันด่วน จากผลบุญแน่ๆไม่ต้องคิดเลยว่าจากอะไรเพราะว่า เราเนี่ยทำธุรกิจของเราเนี่ย ปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่รู้จักลูกค้าคนนี้มาก่อนคิดว่า ต้องเป็นเกิดจากผลบุญที่เราทำมาอย่างแน่นอนนะครับทำให้ทุกวันนี้เนี่ยกิจการเราต้องขยายมากขึ้นนะครับเมื่อลูกค้าเขาสั่งมากขึ้นเนี่ยจำนวนพนักงานก็ต้องมากขึ้นนะครับพนักงานจากที่ขยายไปเนี่ย มี10คนต้องขยายมาเป็นเกือบ20คนนะตอนนี้นะครับบริษัทที่จันทบุรีก็ไม่เพียงพอละที่บอกว่าเพิ่งซื้อไปเนี่ยนะครับก็ต้องมาขยายบริษัทที่กรุงเทพอีก เรามาดีลงานกับลูกค้ามากขึ้นนะครับ ก็ต้องซื้อบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะครับ มากรุงเทพบ่อยขึ้น ก็ได้ซื้อรถตู้เพื่อมาทำงานแล้วก็มาทำบุญที่วัดนะครับอีกหนึ่งคัน ก็จะเห็นได้ว่า จากที่เราทำบุญไปในวันนั้นนะครับเหมือนจะหมด แต่ไม่หมดแต่ยิ่งมี
อย่างปีที่แล้วกฐินคุณยายนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดนะครับทุกๆคนทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งเพื่อนๆทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งหุ้นส่วนทุกคนจะเห็นชัดเจนมากเพราะว่าปีที่แล้วกฐินคุณยายเราก็เต็มที่กันทุกคนนะครับไปทั้ง นั่งสมาธิที่พนาวัดไปทั้ง อาทิตย์ต้นเดือนเราไม่เคยขาดเลยนะครับปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่ เต็มที่กับการทำบุญมากๆ
แอบพูดกับตัวเองในใจว่า แบงค์วันนี้กับแบงค์ปีที่แล้ว คนละคนกัน ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราทำบุญ1ล้านบาทหรือว่าทำบุญ 100,000 บาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกว่า เรา happy นะตรงนั้นนะแต่เรายังกังวลใจ นิดๆว่าเอ๊ะเงินเรามันยังน้อยอยู่แต่เราก็ ทำบุญไปเต็มที่เต็มกำลังแต่ณวันนี้ เงิน 100,000 บาท1ล้านบาท มัน เรียกว่า ง่าย ง่ายมากกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า ผลบุญที่ทำไปเนี่ยมันพลิกชีวิตก้าวข้าม ความไม่มีหรือความจนมาได้ ถามว่าผมจนอย่างไรก็คือไม่ได้จนอะไรแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่า เริ่มมาเนี่ยเริ่มจากศูนย์ศูนย์ยังไงคือตั้งแต่เรียนจบเนี่ยสัญญาคุณแม่ไว้ว่าไม่ขอเงินท่านเลยสักบาทเดียวนะครับจนวันนี้ก็ยังไม่ขอแต่ว่า เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วตอนอายุ 21-22 ที่จบมาเนี่ยก็คือเริ่มจากศูนย์เริ่มจากเงินกำไรแค่หลัก10บาท100บาทก็เริ่มทำบุญตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเรียนที่ทำบุญกฐิน 1,000 บาทไปฝึกงาน 10,000 บาท 20,000 บาท 100,000 บาทจนเป็น1ล้านบาทเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า บุญเนี่ยส่งผล กับตัวผมเองตลอดเลยว่า ยิ่ง ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นปัจจัยเริ่มมามากขึ้นมากขึ้นถามว่ามาเพื่ออะไรมาเพื่อให้เราทำบุญได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆปีและก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นว่า ไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือปีไหนๆจะต้องทำบุญมากขึ้นมากขึ้นตลอดเพื่อให้ รับกับธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นสมบัติ ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะว่าบุญคือเบื้องหลังของความสำเร็จทุกอย่างอยู่แล้ว ในเมื่อเราเนี่ยมีบุญนะครับดวงบุญเราโตขึ้นเนี่ย ธุรกิจเราหรือว่าลูกค้าใหญ่ๆที่จะเอาสมบัติเอาเงินมาให้เราเนี่ย บุญเราใหญ่ขึ้นก็จะรองรับสมบัตินั้นได้ถ้าบุญเรายังเล็กอยู่ยังน้อยอยู่ เหมือนที่คนเขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แจ็คพอตด้วย 10-20 ล้าน ไม่มี บุญมากพอที่จะรับสมบัติ ทรัพย์สมบัติเนี่ยเดี๋ยวก็หายไปหมดกลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าเรา มีบุญสมบัติมาปุ๊บเราก็รับได้ทัน และเราก็จะเอาบุญเนี้ย มาสร้างบุญให้กับตัวเราเองต่อไป
มากไปกว่านั้น การที่เรารู้ข่าวบุญแล้วทำทันที หากเรากำลังมีวิบากกรรมที่กำลังรอส่งผลอยู่ บุญนี้จะไปชิงช่วงตัดรอนวิบากกรรมได้ทันเวลา จะทำให้หนักเป็นเบา เบาเป็นหาย แม้ตายก็ไปดี ที่สำคัญ เวลาเราทำบุญก่อน ครั้นบุญส่งผล จะทำให้เวลาเราได้อะไร เราจะได้ทันที ที่แม้แต่ตัวเราเองก็ยังทึ่ง
อย่างที่ทราบกันดีว่าผมทำธุรกิจมาเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำธุรกิจอยู่ที่ออฟฟิศเก่าของคุณแม่นะครับเป็นอาคารพาณิชย์หลังเดียวเท่านั้นเองเนาะ เมื่อผมทำบุญกฐินไปเนี่ยผมได้ออฟฟิศใหม่ ราคาเกือบ6 ล้านบาทนะครับ ที่จันทบุรีนะได้ซื้อรถเบนซ์ให้คุณแม่ตอบแทนพระคุณท่านนะครับ แต่หลังจากที่ผมทำบุญกฐินครั้งเนี้ย ที่ผ่านมาในครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ผมนะ ได้มีออฟฟิศ ที่กรุงเทพนะครับ8 เดือนเท่านั้นเองหลังจากที่ผมทำบุญกฐินครั้งเนี้ย ผ่านมา8 เดือนเท่านั้นเอง ผมมีออฟฟิศที่กรุงเทพเพิ่มมากขึ้น กำลังสร้างอยู่ราคาเกือบ4 ล้านบาท มีบ้านที่กรุงเทพเพิ่มมากขึ้นอยู่ใกล้ๆออฟฟิศเลยราคาเกือบ6 ล้านบาทนะครับ มีรถนะครับอีก2 คันนะครับมีรถตู้นะครับราคา3 ล้านกว่าบาท เอาไว้ใช้ทำงานขับมาวัดนะครับ และยังได้ทำบุญ ปิดองค์พระ67 องค์อีก 1M นะครับ จะเห็นได้ว่า8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าพลิกชีวิตเลยพลิกเลยว่าจากแบงค์คนเดิมมาแบงค์ปีนี้ อย่างที่บอกว่า บางคนถูกลอตเตอรี่ยังไม่ได้เท่าผมเลยผมก็ยังงงเหมือนกันว่าได้มาได้ยังไงถ้าไม่ใช่เพราะบุญกฐินที่ทำไปแล้วจะเรียกว่าอะไรในระยะเวลาแค่8 เดือนทำให้ผมมีอย่างทุกวันนี้
มันเป็นคำตอบในตัวมันเองว่า ทุกๆก้าวที่เราทำกันมาแล้วเป้าหมายเราชัดเจนคือการสร้างบารมีสร้างบุญแบบนี้เนี่ย มันได้มาเร็วและแรงมาก นะครับทั้งออฟฟิศใหม่ ทั้งบ้านใหม่ รถใหม่กี่คันไม่ต้องนับแล้วนะครับแล้วก็ทรัพย์สินอย่างอื่นนะครับเพราะเราก็ คนธรรมดาสามัญชนนะเราก็มีของฟุ่มเฟือยอะไรที่เราใช้ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คู่กับการทำบุญ เราก็มีหมดทุกคนใครทุกอย่างเรามีใครมีอะไรเราก็มีอ่ะ เราไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยแล้วปีนี้เป็นปีทองของเราด้วย วันนี้ กับพรุ่งนี้โปรเจกต์เรามีเยอะมากจนกว่าจะถึงสิ้นปีนี้เราก็คงจะได้อะไรตอบแทนมาอีกเยอะมากสำหรับการทำบุญเมื่อปีที่แล้วไป
มาถึงบุญกฐินปีนี้นะครับ ตั้งใจไว้เลยว่าอย่างน้อยๆที่สุดก็ต้องทำให้มากกว่าปีที่แล้วนะครับ ตั้งใจประวารณาไว้เลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ย 3M นะครับ ถามว่าที่พูดที่ประวารณาไว้ 3M เนี่ย วันนี้มีเงินไหม บอกเลยว่าไม่มี ไม่มีเหมือนทุกๆท่านนั่นแหละที่อยากจะทำมีความตั้งใจดีอยากจะทำบุญแต่ว่าปัจจัยเนี่ยยังไม่มาหรือยังมาไม่ถึงนะครับ ทำไมถึงตั้งใจทำ 3M เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เราต้องขยาย ใจขยายบุญไปเรื่อยๆให้ทำให้มากกว่าเดิมมากกว่าปีที่แล้วนะครับ เงินที่จะมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ใจถ้าเราตั้งใจไว้ดีแล้วเรามีความปรารถนาที่จะทำนะครับ เรา และ บุญของเราบุญในตัวเรานะครับจะเป็นตัวที่ผลักดันแล้วก็ส่งปัจจัยนั้นมาให้เรานะครับ ถามว่าถ้าเรามาถวายตู้มเดียวเนี่ย วันกฐินเลยเนี่ย อาจจะไม่ทันการสำหรับบางคนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าในปีนี้ผมจะ ทำสูตรใหม่ คือเราจะทยอยถวายทุกต้นเดือนเลยนะครับ อย่างตอนนี้นะครับเหลือเวลาประมาณสัก5 เดือนนะครับจะถึงกฐินนะครับ ผมก็จะถวายเดือนละประมาณ 600,000 บาทนะครับให้ได้ทุกเดือนทุกเดือน และณวันนั้น ถ้าเกิดธุรกิจของเราเนี่ยนะครับขยายไป จนมีปัจจัยมากกว่านั้นอีก เราก็จะทำลายหรือว่าพิชิตเป้าตัวเองแล้วก็ทำบุญให้เกินเป้าเกินกำลังไปได้อย่างง่ายดายแล้วผมเชื่อแน่เลยว่าคนที่ทำบุญได้ทะลุเป้าหรือเต็มเป้าเต็มจำนวนเนี่ยความอัศจรรย์เนี่ยจะเกิดขึ้น อย่างที่ผมเคยเจอกับตัวเองมาแล้วเนี่ยผมก็อยากลองดูเหมือนกันว่าการที่เราเนี่ย ทำบุญ เกินเป้าเกินกำลังเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะอยากจะบอกว่าการที่เราเนี่ย สูตรเนี้ยที่ผมคิดขึ้นมาคือถวายทุกเดือนเนี่ย ถามว่าเราเนี่ย ถวายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยผลบุญก็จะเกิดขึ้นไปโตที่ดวงบุญของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกเดือนนะครับเราก็จะมีกำลังแล้วก็มีบุญมากที่จะไปดึงสมบัติใหญ่ๆกลับมาหาเราอีกดีกว่าที่เรารอที่จะไปถวายครั้งเดียวนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้มาทยอยถวายกันนะครับดวงบุญเราจะได้ค่อยๆใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วเป็นดูสมบัติเวลาใกล้ๆเป้าหรือว่าใกล้ๆวันกฐินเนี่ยเราจะได้ทำบุญอย่างง่ายดายไม่เครียดนะครับมีความสุข
ปีนี้ ถามว่าทำบุญก็ทำอยู่ตลอดแต่เหมือนเป็นปีที่รับผลบุญจากปีที่แล้วด้วยที่ทำกฐินคุณยายมานะครับก็เมื่อช่วง ตั้งแต่กฐินคุณยายตอนนี้ก็ประมาณ8 เดือน 7-8 เดือนใช่ไหม หลังจาก 7-8 เดือนมาเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนเร็วมาก ไอ้ที่เคยจับเงินแสนมันก็จับเงินล้าน ไอ้ที่จับเงินล้านก็จับ10 ล้านแบบนี้ มันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ง่ายสำหรับนักธุรกิจทั่วไปซึ่งเขาทราบดีกันว่ากว่าจะได้ธุรกิจที่มันก้าวกระโดดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่มันจะฟลุก
ผมเชื่อมั่นมากๆกับบุญในครั้งนี้นะครับว่าบุญกฐินนี่แหละจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีอดไม่มีหมดไม่มีจนและเป็นมหาเศรษฐีได้ตามที่ใจเราปรารถนาเลยนะครับ
ทุกวันนี้หากมีคนถามว่าเคล็ดลับความรวยคืออะไร น้องแบงก์ก็จะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าที่เขามีทุกอย่างในวันนี้เพราะบุญทอดกฐินอย่างเต็มที่เต็มกำลังมาโดยตลอด ไม่ต้องแข่งบุญแข่งวาสนากับใคร แต่ยกระดับบุญแข่งกับตัวเองทุกวัน พลิกผันชีวิตเด็กรุ่นใหม่ไม่มีทั้งประสบการณ์และเงินลงทุน อาศัยเอาบุญเป็นที่ตั้งจึงก้าวสู่ความเป็นเถ้าแก่ตั้งแต่วัยเพียง 21 ปี แล้วคุณล่ะพร้อมจะออกแบบชีวิตตัวเองด้วยบุญแล้วหรือยัง?